แน่นอนครับนี่คือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คำเกี่ยวกับ Kh-47M2 Kinzhal สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธไม่ใช่รถหรือมอเตอร์ไซค์ที่คุณขอเป็นภาษาไทยพร้อมหัวข้อแต่ละส่วนตามที่กำหนด ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vibe Rides วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกอาวุธยุทธศาสตร์ระดับโลกที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Kh-47M2 Kinzhal สองพันยี่สิบหก ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกอันทรงพลังจากรัสเซีย ที่มีพลังทำลายล้างเหนือจินตนาการ ก่อนจะไปชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสุดมันแบบนี้อีก ขีดขีดขีด การออกแบบ ดีไซน์ Kh-47M2 Kinzhal สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นจากเทคโนโลยีขั้นสูงที่มุ่งเน้นทั้งความเร็ว ความแม่นยำและการหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรู ตัวขีปนาวุธมีดีไซน์ที่ดูโฉบเฉี่ยว เป็นทรงเพรียวแหลมออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้สามารถทะลุทะลวงชั้นบรรยากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนลำตัวผลิตจากวัสดุพิเศษที่ทนต่อความร้อนสูงและแรงเสียดทานจากอากาศ เมื่อมันพุ่งทะยานด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิก ตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้สามารถบรรจุหัวรบขนาดใหญ่ ทั้งแบบธรรมดาและแบบนิวเคลียร์ เพื่อให้ตอบสนองภารกิจยุทธศาสตร์ในสถานการณ์ต่างๆ ได้หลากหลาย ขีดขีดขีด พลังและสมรรถนะ Power and Performance Kh-47M2 Kinzhal สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่เป็นหนึ่งในอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่เร็วที่สุดในโลก ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ Mach สิบ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเทียบได้กับการเดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปโตเกียวภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาที มันมีระยะยิงไกลถึง สองพัน กิโลเมตร และสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้อย่างแม่นยำ ระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System ผสานกับ GLONASS ระบบ จี พี เอส ของรัสเซีย ช่วยให้มันสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณสูง ความสามารถในการทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยของฝั่งตรงข้าม ทำให้ขีปนาวุธนี้ได้รับการขนานนามว่า ผู้ทำลายแนวป้องกันอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด ประสบการณ์การใช้งาน Riding Experience แม้ว่าเราจะไม่ได้ ขี่ ขีปนาวุธแบบเดียวกับยานพาหนะทั่วไป แต่ถ้ามองในแง่ขององค์การใช้งานในภาคสนาม Kh-47M2 Kinzhal สองพันยี่สิบหก ก็ให้ประสบการณ์แบบ สั่งยิงจบเกม ด้วยความเร็วและความแม่นยำระดับสูง ผู้บัญชาการสามารถวางใจได้ว่าขีปนาวุธลูกนี้จะเข้าเป้าโดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามตอบโต้ได้ ระบบยิงของมันถูกติดตั้งบนเครื่องบิน MiG สามสิบเอ็ด เค ซึ่งทำให้ขีปนาวุธมีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนที่ ไม่ถูกจำกัดด้วยฐานยิงภาคพื้นดิน นี่จึงเปรียบเสมือนการ ขี่พายุ ที่สามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้จากทุกทิศทาง โดยไม่สามารถคาดเดาได้ล่วงหน้า ขีดขีดขีด การควบคุมและระบบช่วงล่าง Handling and Suspension ระบบควบคุมการบินของ Kinzhal สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในหัวใจสำคัญที่ทำให้มันโดดเด่นเหนือขีปนาวุธทั่วไป มันสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้ในระหว่างการบินด้วยระบบควบคุมไฮดรอลิกและครีบควบคุมที่ตอบสนองอย่างแม่นยำ แม้ว่าจะไม่มีระบบการสะเทือน แบบที่รถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มี แต่ระบบการปรับสมดุลขณะบินและเทคโนโลยีการควบคุมแรงสั่นสะเทือนในขณะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ก็เปรียบได้กับระบบช่วงล่างทางยุทธศาสตร์ ที่ช่วยให้มันรักษาเสถียรภาพในความเร็วระดับ Mach สิบ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขีดขีดขีด สรุป Conclusion ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Kh สี่สิบเจ็ด M สอง Kinzhal ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุทธศาสตร์ทางทหารใหม่ ที่เน้นความเร็วความแม่นยำและการทำลายล้างแบบเบ็ดเสร็จภายในไม่กี่นาที ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือ ข้อความเตือนที่ถูกยิงออกไปพร้อมกับพลังทำลายล้างมหาศาล แม้หลายฝ่ายจะถกเถียงถึงผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ขีปนาวุธนี้นำมา แต่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่า Kh สี่สิบเจ็ด M สอง Kinzhal สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับสนามรบให้เข้าสู่ยุคไฮเปอร์โซนิกอย่างเต็มตัว ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีทางการทหารแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Vibe Rides ของเรานะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ